ท่านผู้ชมครับกับการแข่งขันออฟโรดโทฟี่ชิงแชมป์ประเทศไทยครับและคู่ที่ปล่อยออกไปนี้ครับเป็นหมายเลขห้าสิบเก้ากับหมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับรุ่นปีกนกครับ
ครับผมห้าสิบเก้านี่สุวัฒน์ลิ้มจีราพิญญานักแข่งจากสุพรรณบุรีครับเจ็ดสิบเก้าอิสระเลิงทรัพย์นี่กทมครับรถสีเดียวกันครับแต่สองแบรนด์ใหญ่ของเมืองไทยต้องดูให้ดีนะครับนะครับท่านผู้ชมต้องดูดีครับตอนนี้นำมาก่อนนะครับสำหรับอิสระเลิงทรัพย์หมายเลขเจ็ดสิบเก้านะครับถือว่าเป็นม้ามืดแห่งวงการเหมือนกันนะครับแชมป์ตามหลังครับแชมป์มาสี่สนามแล้วสองสนามแล้วสำหรับหมายเลขห้าสิบเก้านะครับสุวรรณลิ้มจิราพิญญาเดี๋ยวเที่ยวนี้นะครับอิสระเลิงทรัพย์จะล้มแชมป์ได้หรือเปล่าต้องดูนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นรถ body ค่อนข้างจะวิ่ง ใน track ตรงนี้นี่ปัญหาค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่า track การแข่งขันของเราวันนี้ที่สุราษฎร์ธานีตกกระหน่ำมา สองสาม วันติดๆเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ใช้ track เดียวกันด้วยกับในรุ่นของรุ่นพี่ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของเที่ยวป่า Open Super แล้วก็ Limited นะครับในสนามตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครนะครับสำหรับคู่แข่งว่าเป็นสุวัสดิ์หรือเป็นทองอิสราเอลเลิงทรัพย์นะครับที่รถขับได้เฉพาะเพียงช่วงหลังนะครับไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับต่อให้เพื่อนหรือเปล่านะครับ
ปัญหาเกิดแล้วครับสำหรับอิสราเอลเลิงทรัพย์ครับแผ่วไปแล้วครับทั้งคู่ที่แผ่วด้วยกันทั้งคู่เป็นรถ
ก็
body น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็ยางที่ใช้นี่ ขนาดของยางนี่เราถูกกำหนดเอาไว้ตามกติกา มาเจอ track ลื่นๆแบบนี้เละๆแบบนี้อยู่ที่ฝีไม้ลายมือของแต่ละคนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมาดู
เอารอด รอดมาได้ครับกับช่วง track ที่เดือดๆครับของทางอิสราเอลเลืองทรัพย์ยังตามอยู่ช่วงนี้ก็อยู่ห่างอยู่ประมาณสักสิบคันช่วงรถได้นะครับสำหรับสุวัสดิ์ลิ้มจิรพิญญายังนำอยู่ครับสำหรับแชมป์ประเทศไทย
ห้าสิบเก้าครับสุวัสดิ์ลิ้มจิรพิญญานะครับเจ็ดสิบเก้าอิสราเอลเลิงทรัพย์นี่ตามหลังอยู่ห่างพอสมควรนะครับ อิสราเอลเลิงทรัพย์นี่บอกแล้วว่าม้ามืดแห่งวงการเลยครับในรุ่นของ body แบบนี้เพิ่งเข้ามาทำการแข่งขันนี่ประมาณไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ต้องไล่เกมขึ้นไปแล้วครับต้องดูแล้วว่าเจ้าสุวัฒน์ลิ้มจิรพิญญานี่สุพรรณบุรีนี่นะครับจะพลาดอะไรหรือเปล่าต้องเก็บแล้วนะครับต้องเก็บอาการเหมือนกันครับสุวัฒน์นี่ อย่าให้คู่ต่อสู้นี่เห็นทางเอาแล้วปัญหาเกิดจริงๆครับปัญหาเกิดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แล้ว
ปัญหาเกิดนะครับขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ไหวสวนทันทีครับอิสราเอลเลิงทรัพย์อิสราเอลเลิงทรัพย์ที่สวนขึ้นมาทันทีนะครับดูดิว่าอิสราเอลเลิงทรัพย์จะลบแชมป์ได้หรือเปล่า
แล้วสุวัสดิ์นะครับแบบนี้นะครับต้องการเป็นผู้ตามทันทีครับถ้าตามแบบนี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นอะไรมันๆแล้วครับสำหรับทางแชมป์สุวัสดิ์ลิ้มจิรปัญญาครับคงได้ทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะสนุกสนานมากขึ้นเดี๋ยวสุวัสดิ์จะต้องขึ้นสะพานนะครับแล้วก็ต้องขึ้นสะพานอย่างสุขุมด้วยเพราะแท็กลื่นมากครับต้องระมัดระวังทำให้การยืดรถไปได้ของทางอิสราเอลนะครับอาจจะทำได้มากขึ้นนะครับถ้าสุวัสดิ์นั้นประคองรถขึ้นอย่างช้าๆและก็มีปัญหาจริงๆ
มีปัญหาจริงๆครับ มีปัญหาจริงๆครับเวลาขึ้นสะพานของสุวัฒน์นี่โอกาสกลับมาเป็นของอิสราเอลเลิงทรัพย์แล้วครับอันดับที่สามนะครับโอ้โห บูแล้วครับอันดับที่สามจะทำได้หรือเปล่าอิสราเอลเลิงทรัพย์ครับ
แล้ว
อันดับห้าไม่เอาด้วยนะครับ
แล้วลายที่เห็นอยู่ลายที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก่อนจะผ่านโค้งเป็นดิกขึ้นมานี่นะครับทางลายของอิสราเอลเดือดๆด้วยผ่านเดือดๆมาได้ครับทำให้และการยืดรถออกมานะครับที่จะชนะสุวัสดิ์ลิ้มจิรพิญญาได้เพิ่มมากขึ้นครับตอนนี้ห่างอยู่ประมาณสักสี่ช่วงรถได้ครับท่านผู้ชมครับอิสราเอลนำทางแชมป์
ส่วนอิสราเอลเลิงทรัพย์นี่อยากจะขึ้นโพเดียมอันดับที่สามเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูนะครับระยะทางที่เหลือนี่ไม่มากเท่าไหร่ไม่มากเท่าไหร่วัดกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับวัด กันอีกแล้ววัดกันอีกสองสามโค้งสุดท้ายแล้วไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาแล้วครับสุวัสดิ์ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจะได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าครับสุวัสดิ์จะทำได้เปล่าอิสราเอลอิสราเอลครับอิสราเอลครับบูแล้วบูแล้วต่างคนต่างบูต่างคนต่างบูแล้วต่างคนต่างบูแล้วครับลงมากดเวลาลงมากดเวลาครับเกี่ยวไม่ติดโอ้โห